สามราศีที่กำลังจะมีโชคใหญ่ในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องรู้ตัวก่อนว่าเราอยู่ในราศีนี้แล้วทำตามเงื่อนไขเพื่อจะรับโชคได้หรือเปล่า ราศีแรกคือราศีตุล พลังงานของราศีตุลในเดือนนี้มีความเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมาก ไม่ว่าคุณจะเรียนอยู่ทำงาน หรือไม่ได้ทำอะไรเลย แต่จำไว้ว่าจงออกไปหากิจกรรม จงเดินทางให้บ่อย จงพยายามพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคนต่างเพศต่างรุ่นต่างวัย รวมถึงเป็นคนแปลกหน้าได้จะดีมากๆ เนื่องจากพลังงานของราศีตุลในเดือนกรกฎาคม ที่เป็นพลังงานของพระราชาถือถ้วยเห็นสีสันที่ใส่บนแต่งตัวเยอะแยะแบบเนี้ย เขากำลังจะพยายามดึงดูดสายตาคนมากมาย และราศีตุลรู้ตัวอยู่แล้วหรือเปล่าว่าคุณเป็นราศีที่มีเสน่ห์แทบจะมากที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศี แม้คุณจะไม่มั่นใจในตัวเอง แต่คุณไปทำอะไรที่ไหน มักจะมีคนพยายามเข้าหาชวนพูดคุย หรือส่งเสริมให้คุณทำอะไรที่มันโดดเด่นเสมอ ไปเป็นดาราสิ ไปเป็นศิลปินสิ ไปเอ่อประกวดนางแบบสิ จะมีอะไรพวกนี้วนเวียนอยู่รอบตัวเสมอใช่ไหม อันเนี้ยครับ ราศีตุลเป็นดวงที่กำลังจะรับเงิน เมื่อคุณได้รู้จักจำนวนคนเยอะๆ ยิ่งแปลกหน้า ยิ่งได้รู้จักคนที่ให้เงินเรามากขึ้น ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องขายของ ไม่ต้องทำแบบพยายามขอเงินพวกเขาด้วย ขอแค่คุณไปทำความรู้จัก friendly เดี๋ยวการเงินจะดีขึ้นเองนะครับ ราศีที่สองคือราศีพฤษภ ราศีพฤษภพยายามคุยกับโลกออนไลน์ให้เยอะ คำว่าคุยในที่นี้มันมีทั้งคอมเมนต์ มีทั้งเราตอบแชท มีทั้งการทำการตลาดออนไลน์ กับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ แล้วโลกนี้กำลังให้ความสนใจคือการคุยกับ เอ ไอ เนื่องจากธุรกิจการงานที่ตัวของชาวราศีพฤษภทำอยู่ กำลังจะเติบโตก้าวหน้าก้าวหน้าแบบโคตรก้าวกระโดดในเดือนกรกฎาคม เพียงแต่ว่าเงื่อนไขสำคัญคือแปดไม้ ไม้หมายถึงเกี่ยวกับงานโดยตรง แต่จำเป็นจะต้องขยับขยายฐานการงาน ถ้าเกิดคนที่ทำธุรกิจแบบออฟไลน์ คุณจำเป็นจะต้องเริ่มเสาะหาพื้นที่ในการขยายฐานขยายธุรกิจขยายบริษัท แต่ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรับข้อมูลรับ feedback เพื่อมาวิเคราะห์เก็บข้อมูลทางสถิติคุยกับพวก เอ ไอ เขาจะวิเคราะห์เรื่องพวกนี้ให้ แล้วลองเปลี่ยนปรับสไตล์คอนเทนต์ การยิง ad การทำการตลาด ตามที่ เอ ไอ อัลกอริทึมต่างๆ แนะนำในแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วผลตอบแทนเหมือนคุณยิง หนึ่งร้อย บาท ยิง ad นะ ยิง ad แค่ หนึ่งร้อย บาท คุณได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นร้อยเท่า ไม่ใช่ร้อยบาท คือร้อยเท่า เป็นกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภให้ความสนใจเกี่ยวกับการรับ feedback บนโลกออนไลน์มากขึ้น และจะเติบโตอย่างรวดเร็ว กับราศีสุดท้ายคือราศีเมถุน ราศีเมถุน อันนี้อาจจะแปลกนิดนึงว่าทำไมเรามองว่าสิ่งนี้คือโชคใหญ่ เรากำลังจะได้รับเงินก้อนโต ทรัพย์สมบัติที่เป็นแบบรูปธรรมจะบ้านรถที่ดินจับต้องได้และเป็นชิ้นใหญ่มากๆ แต่เงื่อนไขสำคัญคือเราต้องทิ้งบางคนน่ะ พลังงานที่เห็นไหมรูปเดินเข้าป่าไปคนเดียว ใส่ผ้าคลุมแบบไม่ได้มีอุปกรณ์สำหรับเดินป่าเลย หมายถึงว่าเราต้องถอยออกมาจากชีวิตคนคนหนึ่ง ทั้งที่ตัวเราไม่พร้อม บางครอบครัวอาจจะพยายามบีบให้เราเลิกกับแฟน เลิกกับคบเพื่อน หรืออย่าไปทำงานที่นั่น มาอยู่ที่บ้าน หรือไปเรียนตามที่ฉันสั่งให้หน่อย ฉันจะให้สิ่งหนึ่ง สิ่งสอง สิ่งสาม เพื่อเป็นผลตอบแทนที่คุณอุตส่าห์เสียสละ ถอยออกมาจากจุดนั้นได้ เพราะฉะนั้นกำลังจะโดนซื้อตัวด้วยของที่มีมูลค่าสูงมากๆ เพียงแต่มันไม่ได้มาจากแค่ครอบครัว มันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่มรดก บางทีมันมาจากแฟน บางทีมันมาจากเพื่อน บางทีมันมาจากหัวหน้า หรือมาจากบริษัทคู่แข่งเพื่อซื้อตัวเรา โดยที่ตัวเราไม่ได้พร้อม เพราะการที่ถอยออกมาด้วยความพร้อมมันคือการค่อยๆคุย ค่อยๆเคลียร์ ความรู้สึกอารมณ์ทุกอย่างมันดำเนินไปตามเวลาจนเราเข้มแข็ง แต่เนี่ยครับ เขาไม่ได้สนใจเวลา ไม่ได้สนใจอารมณ์ ขอแค่เอ็งถอยออกมา ฉันจะให้ทรัพย์สินเงินมูลค่าเท่านู้นเท่านี้เท่านั้น และเป็นสิ่งที่เทพประจำตัวพยายามบอกให้ราศีเมถุน ทิ้งซะ ถ้าไม่ทิ้งไม่ใช่แค่ไม่ได้ของพวกนี้ แต่ไอ้คน ไอ้ตำแหน่งงาน หรือไอ้จุดที่เรายืนอยู่ จะมีหลายๆอย่างบีบทำร้ายจนเราไม่มีโอกาสสร้างเงินสร้างอนาคตตัวเองต่อไปภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เพราะฉะนั้นสามราศีนี้เด่นสุดอาจารย์จึงมาทำนายจึงมาบอกโชคบอกลาภราศีอื่นๆก็มีข้อเด่นข้อดีแต่ละด้านไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทมาตรงนี้ เพราะการบอกว่าราศีคุณมีโชคดีก็เหมือนกับบอกว่าผู้ชายชอบเล่นกีฬา ผู้หญิงชอบของสวยงาม มันไม่ได้ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้น แต่มันเป็นสิ่งที่เรามีโอกาสเจอแค่จะคว้าได้เยอะกว่ากว่าเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มราศีเดียวกันมากขนาดไหน แล้วแต่ดวงคุณแล้วนะ สวัสดีครับ